พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.5 ภาษาไทย หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
ภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่น ภาษาถิ่นเป็นภาษาที่ใช้สื่อสารกันในชีวิตประจำวันเฉพาะท้องถิ่น ซึ่งแบ่งตามลักษณะภูมิภาคได้ 3 ภาษา คือ ภาษาถิ่นเหนือ ภาษาถิ่นอีสาน และภาษาถิ่นใต้ ส่วนภาษาภาคกลางให้เป็นภาษาไทยมาตรฐานที่ใช้สื่อสารทั่วไป และใช้ในงานราชการนะครับ นักเรียนครับ ภาษาถิ่นมีความแตกต่างกันในด้านเสียง การใช้คำ และความหมาย เช่น สับปะรด ภาษาถิ่นเหนือ บักขะนัด ภาษาถิ่นอีสาน บักนัด ภาษาถิ่นใต้ ยานัด ขนมจีน ภาษาถิ่นเหนือ ขนมเส้น ภาษาถิ่นอีสาน ข้าวปุ้น ภาษาถิ่นใต้ หนมจีน อร่อยมาก ภาษาถิ่นเหนือ ลำแต๊ ภาษาถิ่นอีสาน แซ่บอีหลี ภาษาถิ่นใต้ หรอยจังฮู้ นะครับ การเรียนรู้ภาษาถิ่นทำให้รู้และเข้าใจความหมายของคำในแต่ละท้องถิ่น สามารถติดต่อสื่อสารกับคนในท้องถิ่นนั้นๆ ได้ดียิ่งขึ้น การใช้ภาษาถิ่นนอกจากจะเป็นการอนุรักษ์ภาษาแล้ว ยังช่วยให้เกิดความรัก ความสามัคคี ความรู้สึกเป็นพวกเดียวกันด้วยนะครับ นักเรียนมาดูตัวอย่างภาษาถิ่นต่างๆ กันนะครับ ภาษาไทยมาตรฐาน น้ำพริก ภาษาถิ่นเหนือ น้ำพริก ภาษาถิ่นอีสาน แจ่ว ภาษาถิ่นใต้ น้ำชุบ ทัพพี ภาษาถิ่นเหนือ ป้าก ภาษาถิ่นอีสาน สารภี ภาษาถิ่นใต้ หวัก อ้วน ภาษาถิ่นเหนือ ตุ้ย ภาษาถิ่นอีสาน อ้วน ภาษาถิ่นใต้ พี พูด ภาษาถิ่นเหนือ อู้ ภาษาถิ่นอีสาน ว่าว ภาษาถิ่นใต้ แหลง แก้วน้ำ ภาษาถิ่นเหนือ ก๊อก ภาษาถิ่นอีสาน จอก ภาษาถิ่นใต้ จอก กางเกง ภาษาถิ่นเหนือ เตี่ยว ภาษาถิ่นอีสาน โซ่ง ภาษาถิ่นใต้ กางเก๋ง เข็มขัด ภาษาถิ่นเหนือ สายฮั่ง ภาษาถิ่นอีสาน เข็มขัด ภาษาถิ่นใต้ สายเอว จริง ภาษาถิ่นเหนือ แต๊ ภาษาถิ่นอีสาน อีหลี ภาษาถิ่นใต้ จิง ดู ภาษาถิ่นเหนือ ผ่อ ภาษาถิ่นอีสาน เบิ่ง ภาษาถิ่นใต้ แล ชอบ ภาษาถิ่นเหนือ มัก ภาษาถิ่นอีสาน มัก ภาษาถิ่นใต้ ชอบ นะครับ